มั่น ของญาติโยมทุกท่านที่มีต่อพระรัตนตรัย อันมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ จึงเป็นพลังเป็นปัจจัย ทำให้ทุกท่านได้ผ่าด่าน พญามารทั้งหลายทั้งปวงได้ขึ้นมาถึงบนยอดเขาคิชฌกูฏแห่งนี้ ซึ่งพระพุทธองค์ได้ประทับอยู่ณบนยอดเขาแห่งนี้ ซึ่งชาวพื้นที่เขาเรียกว่าเขาหัวแล้ง นะแต่ถ้าใน พระธรรมในพระสูตรนะก็จะเรียกว่าเขาคิชฌกูฏ ซึ่งเป็นกุฏิไม้นะเป็นกุฏิไม้หอม นะความหอมของกุฏิไม้ ความหอมของดอกไม้ธูปเทียน ที่มนุษย์และเทวดาทั้งหลายได้มาถวายสักการะต่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จึงหอมไปทุกทิศทุกทางทั้ง8ทิศ ความหอมของดอกไม้ธูปเทียนนั้น ก็หอมไปตามกระแสลมเท่านั้น แต่หอมที่สามารถทวนลมไปได้ทุกทิศทุกทางนั้น ก็คือกลิ่นของบัณฑิต คือผู้ที่พูดดี ผู้ที่คิดดี ผู้ที่ ทำดี ผู้ที่ตั้งอยู่ในการให้ทานผู้ที่ตั้งอยู่ในศีลผู้ที่ตั้งอยู่ในการเจริญภาวนา กลิ่นของบัณฑิตเหล่านี้ผู้ที่มีปัญญาเป็นสัมมาทิฏฐิ จึงหอมทวนลมไปทุกสาธารทิศ มนุษย์ที่เป็นบริวารสมบัติเทพเทวาที่เป็นบริวารสมบัติ ก็จะได้กล่าวอนุโมทนาสาธุการโดยพร้อมเพรียงกัน วันนี้ กับผมหรืออาตมา ได้นำคณะภิกษุสงฆ์และญาติโยมทั้งหลายได้มาถึงยอดเขาคิชฌกูฏ ก็จะได้อัญเชิญเทพเทวาทั้งหลาย ที่ปกปักรักษาอยู่ในทิศทั้ง8ได้มาร่วมอนุโมทนาบุญมาร่วมเป็นประธานสักขีพยาน โดยทั่วกันในครั้งนี้